สวัสดีครับผมนี่ก็เข้าสวนนะครับผมนี่ก็เข้าหน้าฝนแล้ว อันนี้มาเก็บผักเสี้ยวครับ เบิ่งดีๆนะครับผม อย่าไปเก็บดอกกาหลงมากินนะครับ อันนี้คือเป็นผักเสี้ยวครับ เราจะกินยอดมันเนาะนี่ยอดยอดผักเสี้ยว ไปเก็บ เก็บยอดมัน จะไปแกงหรือไปลวกก็ได้ครับส่วนใหญ่นี่เขาเอาไปแกง เป็นยอดครับผม ผมจะเด็ดยอดนี่ไปขายในตลาดครับ เด็ดยอดอ่อนๆเนี่ยครับผม ผักเสี้ยว นี่ครับ ใบยอดอ่อนมัน ถ้าไอ้ กาหลงนี่มันจะดอกสีขาวครับ แต่ว่าใบใบกาหลงจะจะแข็งกว่า จะแข็งกว่าของไอ้ผักเสี้ยว สังเกตดีๆนะครับผมสังเกตต่างกันมาก นี่คนนี้เก็บยอดอ่อนๆนี่ไปขายตลาดกับที่กับกำละห้าบาทครับ ขายได้แค่นั้นครับตลาดบ้านนอกครับแถวบ้านนอกก็สิได้แค่ห้าบาท สิบบาทเขาคิดหนักแน่ แล้วแต่อ่ามูลค่ามันนะครับผม เก็บไปขายครับ นะครับยอดเขาเก็บยอดอ่อน พวกผักยอดพวกนี้ แต่ถ้าเข้ามาเก็บครับ มันก็จะต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ายอดเขาก็เก็บยอดอ่อนพวกนี้ ขึ้นมาเขาไปเอาไปแกงเป็นอาหารก็ไปแกงแน่ครับ ส่วนใหญ่เนาะ ขาย เขาก็สร้างมูลค่าภายในสวนเขาครับผมก็จะเก็บได้ พอได้สักหาสักสิบอยู่ครับผม บางทีละสายตาเนี่ยก็ว่าได้เก็บนะครับ ที่ผักเสี้ยว ยอดอ่อนๆผมปลูกอยู่ประมาณสัก ห้าหกต้นครับ ถ้าเขาบ่เก็บมันสิขึ้นสูงขนาดนี้ครับต้นสูง สูงไปเขาก็ต้องตัดลงอยู่ดี เราเด็ดยอดมัน สูงแน่ครับผม ยอด อืม เก็บได้ดีครับส่วนใหญ่ ใบแก่ๆมันก็สิก็สิเป็นใบอ่อนอยู่ครับ ถ้าเป็นพวกใบกะลงจะแข็งเลยครับผม เก็บดีๆครับ ต้นนี้เป็นต้นปูหลาน เป็นผักเป็นไอเป็นยาครับต้นปูหลาน ช่วงนี้หญ้าขึ้นหลายอยู่ครับผมหญ้าขึ้นหลาย แถวนู้นก็เป็นผักเชียงดาครับปลูกผักเชียงดาช่วงนี้หน้าฝนก็เอาเข้าตลาดก็ต่างคนต่างปลูกเนาะ ขายไม่ค่อยได้เนี่ยก็มากินกันเอง ปลูกที่มีครับพวกนี้ก็ผมขยาย บักฮุ้งครับผมบักฮุ้ง บักฮุ้งพื้นนี่ก็เป็นบักฮุ้งพื้นบ้าน เบิ่งครับไปสวนกับหกแน่ ธรรมดาครับเดี๋ยวผมเก็บผักเสี้ยวกันครับผมผักเสี้ยว เข้าตลาดกันครับ สักหาสักสิบ